ให้สู้อะไรนี่แม่กูกูจะสู้อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ทำตัวน่ารัก
มันไว้เดี๋ยวก่อน
แบลแล้วก็
ไว้ไว้ไว้ใจได้เหรอเนี่ยดูสิ
ออนออน ออนออนบอกว่าไม่ได้ตั้งใจนะครับไม่ได้ตั้งใจทำให้ปลาตายนะครับ
พี่ก็แบบ พี่ก็ กูจะเริ่มยัง
ได้เลยได้เลยอาจารย์เพราะว่าทุกอย่างเรียวมาก
แล้วมันด้านไหนเนี่ยมันด้านนี้หรือมันด้านนี้
ได้
คืออย่างนี้นะ
ได้ทุกด้านฮะ
คนเป็นศาสตราจารย์มันไม่ได้ฉลาดทุกเรื่องหรอก
โอ้ย
ตกลงหัวมันด้านไหนวะเนี่ย
สรุปว่าถูกแล้วอันเนี้ย
สรุปแล้วด้านนี้ถูก
ด้านนี้ อ่า
เดี๋ยวนะคะทุกท่านค่ะแล้วฉันใช้นิ้วผิดอีกนี่ค่ะเดี๋ยวนะคะทุกท่านวันนี้เดี๋ยวเราสองคนกำลังจะขึ้นเดี๋ยวก่อนค่ะ
ดีน่ารักฮะ
เรากำลังจะขึ้นเวทีด้วยกันตื่นเต้นมาก
ใช่ ใช่ครับหลังจากที่เราไปจับปลาแซลมอนกันมาคือคนดู YouTube ช่องลิศน่ะจะเห็นอาจารย์จับปลาแซลมอนไปแล้วตอนปีที่แล้วใช่
คือตอนนั้นเราเข้าใจว่าปลามันตายปลาหลอกด้วยนะคือคิดว่าแบบปลาตายแกล้งตายจริงๆแล้วทำเป็นนิ่งแล้วนี่ก็แบบรู้สึกแบบทุกคนวงแตกแบบน่าเศร้ากันหมด
ปลาแกล้งตาย ใช่ แล้วเราก็ได้ช็อตนั้นมา
แล้วเราก็แบบเศร้ามากแล้วเรารู้สึกตายแล้วแบบ
ตอนลิฟพนมมือ
<laughs> จริงจำได้จำได้
เรียกไหว้พระแล้วบอกว่าไม่ได้ตั้งใจนะครับไม่ได้ตั้งใจทำให้ปลาตายนะครับอืม
พี่ก็แบบ พี่ก็น่าเสียเนาะตอนนั้นแบบรู้สึกแบบแล้วแล้วอยู่ๆมันก็ alive ขึ้นมาล่ะแต่สรุปคือวันนี้เราจะพูดเวทีพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
สรุป วันนี้เราอยู่กับ Product Rejuran ครับซึ่งวันนี้เราจะพูดในหัวข้อของการตลาดหัวข้อวิชาการลิศพูดไปงานฮีทก่อนหน้านั้นแล้วที่ลิศ
คุณมีวิชาการกับเขาด้วยเหรอ
มีมีบ้างนิดนึงถึงหน้าตาจะไม่ให้แต่มีอยู่นิดนึงใช่ครับอืม
แต่ใจรักใจรัก พี่เนี่ยหน้าตาไม่ให้แต่ใจวิชาการ
แต่ใจตัวแม่ของวงการ
เดี๋ยวแม่นี่นะไม่ต้องระดับยาย
แล้วเรายายตัวยายของวงการ
ดูดูช้างให้ดูหาง
มันดูมันดูเป็นการเปิดตัวที่ไม่ดีเท่าไหร่อันนี้ตัวยายของวงการมันมัน <laughs> มันดูไม่ได้อาจารย์
สวัสดีค่ะหลาน
ใช่แต่ถ้าอยู่วงการอ่า aesthetic dermatology ต้องเกาะอาจารย์เท่านั้นเท่านั้น
เหมือนปลิงหรืออะไรเงี้ย
เนี่ยเกาะเลยใช่
ฟังเหมือนแบบปลิงหรือเปรียงหรือ
เกาะเลย เพราะว่าถ้าเกิดแบบอยู่ออกไปข้างนอกแบบคนทั่วไปอาจจะรู้จักเราแต่ถ้าอยู่ในวงการ aesthetic ไม่มีใครไม่รู้จักอาจารย์นะจ๊ะกับ
คืออย่างนี้ต้องบอกเคล็ดอย่างนี้ก่อนว่าทำไม session นี้พี่เป็นคนคิดนะ
จริงไหมครับอาจารย์
จริงพี่เป็นคนบอกบริษัทว่าต้องเป็นคนพูดเรื่องนี้หมายถึงว่าพี่บอกว่าคือคุณต้องคิดว่าสมมุติคุณมี
ที่จะบอก
product อะไรสักอันหนึ่งเนี่ยหมอที่มาฟังเขาจะได้อะไร
ใช่
ถ้าเขารู้แค่ว่าผลิตภัณฑ์ทำอะไรได้ อันนี้มันยังไม่พอเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเรามีเรียกว่าหลายแบรนด์แล้วโอ้โหชนกันมากสงครามแบบ
ใช่
biostimulator ตกลงแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ทำอะไรเออ
เต็มไปหมดอืม
เราก็ควรจะต้องรู้ว่าเอ๊ะตกลงถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าผลิตภัณฑ์อันนี้เราจะเอามาใช้ในคลินิกแล้วเราควรจะต้องมีกลยุทธ์ยังไง
ใช่แล้วจะไปสื่อสารกับคนไข้ยังไง
เออเราจะสื่อสารยังไงล่ะ
ใช่ นี่เขาบอกให้ลิศเตรียมมาสองสไลด์ลิศเตรียมมาให้อาจารย์ยี่สิบกว่าสไลด์ถ้าพูดวิชาการลิศสู้อาจารย์ไม่ได้พูดการตลาดปุ๊บ
มีสิทธิ์
ลิศสู้ตายเลย
คุณคิดว่าคุณจะคุณคิดว่าคุณจะชนะดิฉันเหรอช่องของคุณก็ช่องของคุณเถอะ
ฮะ
ดิฉันก็ไม่ธรรมดา นี่ นี่เดี๋ยวให้มันรู้กันไปว่าตกลงใครจะพูดการตลาดได้ดีกว่ากัน
ฉันยอมรอเลยจ้ะฉันยอมแล้ว ให้สู้อะไรนี่แม่กูกูจะสู้อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่ยี่สิบสไลด์นะ ไม่มีสไลด์คุณเคยอ่านหนังสือจีนกำลังภายในเปล่ากระบี่อยู่ที่ใจไม่ต้องมีสไลด์
เขา อ่า ก็คือ
มันออกมาจาก inner
นั่งสมาธิแล้วก็มีอ่าตัวออกมา
ตึ๊ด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 
มีมีดมีดาบออกมาแทน
ไหมฟ้าเคยได้ยินเปล่าวิชาไหมฟ้าที่มันปล่อยพลังออกมานั่นแหละค่ะ
อาจารย์ยุคไหน
บอกแล้วเป็นรุ่นยาย
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตช็อตกลับ
ทัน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 ชอลิ้วเฮียงไหม
ใช่ ใช่
วังค้างคาวเคยทันไหม
อาจารย์คนดูเลิกลากแล้วอ่ะยุคยุคไหน
อ่ากลับเข้ามาสู่ยุคปัจจุบันกันก่อน อ่ะมางั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกันว่า
ครับ
เทคนิคอะไรยังไงซึ่งจริงๆอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคนไข้ด้วยนะ
ใช่ครับ
เพราะคนไข้จะได้รู้ว่าตกลงคลินิกเขามีการตลาดอะไรกันบ้าง
อืม ใช่จริงๆมันเป็นการตลาดหรือจริงๆมันเป็นความ
แล้วตกลงแบบ ถูกมันตกลงมันเป็นการตลาดแล้วเราแบบถูกหลอกขายของหรือจริงๆของมันดีแต่เรา
อืม ใช่ ใช่จริงๆพอยเนี้ยมันมัน
มาหาวิธีขายเอ๊ะ
แต่เรามาหาวิธีการสื่อสารให้คนไข้เข้าใจสิ่งที่ถูกต้องเกี่ยวกับ Product และคนไข้อยากจะจ่ายเงินเพื่อซื้อคุณภาพนั่นเอง
คำพูดนักวิชาการเลยนะเนี่ยคือถ้าผลิตภัณฑ์ดี เราจะมีวิธีบอกคนไข้ยังไงว่าผลิตภัณฑ์นี้ดี
ใช่
และเราจะทำยังไงให้ราคาจับต้องได้
ใช่
อ่าและให้เห็นว่าแบบมันคุ้มแก่การจ่ายเงินเพื่อที่จะทำ
อยู่ในสไลด์ลิสต์ด้วยอันนี้
ในหนึ่งในยี่สิบ
หนึ่งในยี่สิบนี้
ตกลงมีกี่สไลด์ที่มันพูดเรื่องนี้
<laughs> ยี่
ประมาณสักกี่กี่
ยี่สิบสไลด์สไลด์ละสองคำ
ทีมนี้เขาจะไปถ่ายด้วยใช่ไหมตอนที่ขึ้น
ใช่แต่ตอนนี้ vlog ลิสต์อะ on คลิปแล้วประมาณสิบห้านาทีอาจารย์เอาไปแล้วประมาณสิบสองนาทีตอนนี้ <laughs>
เดี๋ยว
แล้วเราจริงๆตรงนี้ก็คือสวัสดีแล้วปิดคลิปไปเลยใช่
ฝากร้านเลยแล้วกันศูนย์เลเซอร์ผิวหนังศิริราชศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า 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 สอง สอง ถ้าไม่อยากไปริท
เดริส
มาเดอะศิริราชศูนย์เลเซอร์ผิวหนังศิริราชศูนย์เลเซอร์ผิวหนังศิริราช
เดซิล่า แต่ว่าอันเนี้ยต้องยอมเขาจริงๆนะฮะใช่
ถูกต้อง คือถ้าคุณไม่ยอมดิฉันล่ะจะเกิดอะไรจะเกิดขึ้น
ไม่ยอมถ้าเกิดไม่ยอมก็คือจะไปขอเรียนด้วยอย่างเดียวอืมคนนี้ก็คือฝากเนื้อฝากตัวทำตัวน่ารัก
มันไว้เดี๋ยวก่อน
แบลแล้วก็
ไว้ไว้ไว้ใจได้เหรอเนี่ยดูสิ
ออนออน ออนออน
หลังจากโดนหลอกจับปลาแซลมอนไปรอบหนึ่ง ตอนไปเกาหลีไปแล้วโอเคค่ะพอแค่นี้แล้วล่ะไปละเนื้อหาสาระไม่มีแล้ว
อาจารย์พูดเก่งมาก
เดี๋ยวก่อนนะทุกเดี๋ยวเพื่อน
ใช่ วงการนี้ฉันอยู่ไม่ได้เพราะอาจารย์นี่แหละจ้ะ
อันนี้ ไม่ใช่ตัวจริง
ฉันไม่ได้เกิดสักทีเพราะว่าอาจารย์นี่แหละจ้ะ
ไม่ใช่ตัวจริง ปกติเป็นนักวิชาการเนื้อหาสาระพร้อมไม่มีการมาเล่นเล่นแบบนี้อันนี้
ไม่มีใช่ไหมอาจารย์
ไม่มีอันนี้ตัวปลอมเลยวิญญาณเข้าสิงเลย
ตัวปลอม นะอืม เดี๋ยวรอดูว่าตัวปลอมเป็นยังไง
ถูกต้องเจอกันข้างในค่ะ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์พูดไม่ทันนี่นี่พูดไม่ทันอาจารย์จ้ะ ซึ่งฉันไม่เคยพูดไม่ทันใครจ้ะเราพูดประมาณสี่โมงเย็นซึ่งตอนนี้ประมาณบ่ายสอง หมายว่าเราจะพูดอะสี่โมงเย็นนี่ประมาณบ่ายสองกว่าซึ่งจริงๆแล้วก็มาก่อนเวลาแล้วก็นั่งนั่งฟังบรรยายคนอื่นไปอ๋อแล้วยังไม่ได้เปิดคลิปเลยใช่ไหมแล้วก็คือแล้วก็คือเริ่มเลย <laughs> แล้วก็แล้วก็เริ่มเลยไม่ก็จังหวะมันเอาง่ายๆเวลาทุกคนรู้แล้วเวลามางานประชุมวิชาการหรือแบบเวลาเรามาเป็น speaker อะไรเงี้ยความ concentration อะเรามันจะอยู่กับงานมันก็เลยขออภัยคุณกล้อง YouTube แต่ก็คืออยากเอากล้องมาให้ทุกคนถ่ายให้เห็นแต่เมื่อกี้คือบังเอิญเจออาจารย์รังสีมาเนาะขออนุญาตแนะนำตัวแทนอาจารย์เลยละกัน <laughs> เมื่อกี้ อาจารย์รังสีมาเมื่อกี้เป็นแบบเจ้าแม่แห่งวงการแบบว่าผิวหนังแล้วก็ความงามอาจารย์นี่คือเป็นผู้คร่ำหวอดอยู่ในวงการมาตั้งแต่ยุคแรกๆจนถึงปัจจุบันนี้อาจารย์ก็ยัง active แล้วก็ทำงานวิจัยดีๆออกมาให้ทุกคนดูแล้วก็ตามงานประชุมต่างๆต้องเจออาจารย์และไม่มีใครไม่รู้จักอาจารย์อันนี้อวยอวยยศอาจารย์เลยเออซึ่งก็อาจารย์เดินผ่านมาเมื่อกี้ก็เลยขอขอถ่ายก่อนอาจารย์ก็ให้ความร่วมมือดีมากคลิปเราสิบห้านาทีอาจารย์พูดแล้วสิบสองนาทีจ้ะที่ฉันจะเจอคนที่ฉันพูดตามไม่ทันจ้ะ <laughs> ฉันสู้ไม่ได้จ้ะฉันอยู่วงการนี้ไม่ได้เกิดสักทีเพราะอาจารย์นี่แหละจ้ะอันนี้ก็เดี๋ยวมาเบรกทำคลิปของคลินิกนิดนึงอันนี้เป็น process ตามปกติเนาะก็คือทุกเวลามางานอาจจะมีทีมการตลาดของคลินิกมาออกกล้องไหมออกกล้องหรือยังเออเออนี่อ่ะคนนี้คนนี้อ่ะคนนี้อันนี้ก็จริงๆอยู่ตอนนี้ไปเป็นการตลาดของคลินิกแล้วแต่ก่อนหน้านี้คือช่อง MhorRitz ผู้ตัดต่อช่วงคลิปแรกๆนี่นะจ๊ะเออใช่นี่อันนี้อีกคนนึงอันนี้อีกคนนึงอ่าเออมีใครประกาศหาแฟนไหมมีใครประกาศหาแฟน
ก็โสดค่ะก็ก็เดี๋ยวคอมเมนต์เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ จี ไว้ใต้คอมเมนต์ตรงนี้เลยอ่ะ
อ่าอ่ะไปไปไปได้ละไปได้ละ
เอาไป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 ได้ไป
อ่านั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคอนเทนต์ของคลินิกนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวก็เข้าไปเตรียมตัวแล้วก็บรรยายแล้วเดี๋ยวตอนจบงานอ่ะค่อยมาคุยกันอีกทีนึงนะครับจริงๆงานนี้ชิลงานนี้แบบว่าหนึ่งคือพูดภาษาไทยไม่เหมือนงานที่แล้ว พูดภาษาไทยแล้วก็พูดกันงานนี้มาพูดเรื่องการตลาดค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองเออวิชาการคือร่างบังคับตัวของตัวเองคือร่างของโลกของการตลาดและการบริหารนี่คือความสุขไปพวกเราอืม อืม
สลับคอนเทนต์สลับ
ทำหลายอาชี มากงงมาก ก็จบงานแล้วจริงๆแล้วเสร็จบรรลุลุล่วงไปด้วยดีวันนี้ไม่ยากวันนี้เป็นเหมือนแบบว่า ชิลๆเออแล้วก็พูดไม่นานถือว่าเป็น อีกหนึ่งวันที่ง่ายๆนะครับแต่ก็หลังๆก็นี่แหละมีแต่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องคาดหวังงานร้องเพลงเนาะ <laughs> อืมมีแต่งานบรรยายแล้วเดี๋ยวนี้แล้วคิดปกติถ้าบรรยายหนึ่งอันปุ๊บมันจะกลายเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมันจะมาเรื่อยๆแล้ว สุดท้ายมันจะกลายเป็น นักบรรยายจ้ะ
ท่านหนึ่ง
ใช่จ้ะแล้วเธอดูจากการ การเรียนต่อหรือการทำวิจัยอะไรใดๆแล้วเธอรอเลยจ้ะว่านักบรรยายท่านหนึ่งจ้ะสุดท้ายอนาคต
จาน
ใช่จานใช่เลยจานแล้วได้ได้น้ำไหมเนี่ย อ๋อได้ตรงอาจารย์รังสีมานานอยู่
หกนาที
งั้นคลิปนี้ตัดให้กับอาจารย์รังสีมาเลยครับ <laughs> ให้หมดเลยครับเพราะต้นคลิปเป็นของอาจารย์ไปหมดแล้วเราเรามีถ่ายงานกันต่อสุดเราจะถ่ายไหม
คุณหมอจะแบบ
โอ้นี่มันห้าโมงแล้วไง
อ๋อ
แล้วก็ฝนตกหนักด้วยค่ะวันนี้
โอเคงั้น cancel โอเค
เรา
cancel นะขออนุญาตนะขออนุญาตลางานนะคุณคุณผู้ดูทั้งหลายเพราะว่าจริงๆมีแผนจะต้องไปถ่ายต่อแต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะขออนุญาตพักผ่อนอะไรบ้างอะไรเมื่อวานทำสไลด์ถึงตีสามแล้วก็ตื่นมาทำต่อตอนเช้าเพราะว่าไม่เสร็จเขาให้เตรียมมาสองสไลด์เตรียมมายี่สิบกลัวคนดูแบบรู้สึกว่าไม่ได้อะไร
เพราะว่า ใช้ เอ ไอ อีกไหมคะ
ใช่รอบนี้ไม่ เอ ไอ จ้ะเอมือจ้ะไปไปไหมพวกเราบ๊ายบายนะครับ
ไปค่ะ
ขอบคุณจ้ะเดินเดินโชว์ตัวอ่ะ นี่ อ่ะ อ่ะเนี่ยพอจะให้จบก็ไม่จบเห็นไหมสุดท้ายก็ไม่จบ ขึ้นตรงนี้แหละเนาะ <laughs>
เดินเดินเดินมากลางเวทีค่ะ อ่ะไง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  เอามาไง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 